มีอะไรถามไหมฟัง YouTube มาเป็นปีแล้ว
ก็ พอดีว่าแฟนเขาฟังอะค่ะตอนแรกหนูก็ไม่ได้ฟังก็แค่ได้ยิน แต่ตอนหลังอะมัน มีหลายอย่างที่ทำให้ หนูได้ติดตามของหลวงตามาสัก หลายเดือนนะคะตั้ง หลายเดือน แล้วก็เลยติดตามมาเรื่อยๆค่ะแล้วพอดีวันนี้ได้มีโอกาสมาจะมาทำธุระที่โคราชก็เลยได้มีโอกาสมากราบหลวงตา เพราะว่าอยู่สงขลาค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างภาวนา ภาวนาเป็นไงบ้าง
ก็ภาวนามานานพอสมควรค่ะแต่ว่าภาวนาแบบ มีครอบครัวมีลูกก็ภาวนามาเรื่อยๆ โดยที่ก็ไม่ได้ถึงกับว่า จะต้องเอานิพพานหรือว่าตั้งเป้าอะไร แต่ว่ามันก็ทำจนมันรู้สึกว่าเป็นส่วน เป็นกลืนมากับ ชีวิตของเราจริงๆ จนในที่สุด ก็ได้โอกาสเกษียณ แต่ก็ยังมีภาระของครอบครัวดูแลลูกไปภาวนาไปอะค่ะหลวงตา
ลูกกี่คนมีลูกกี่คน
คนเดียวค่ะ
คนหนึ่งอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะอายุ 24 แล้ว
อ๋อก็อีกหน่อยก็หมดภาระแล้ว
ค่ะทำงานไปปีหนึ่งแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วเนาะ มีงานมีการมีครอบครัวก็หมดภาระเราแล้ว
ก็มีการมีงานอายุ24 ปี ก็ที่ผ่านมาหนูก็ภาวนา อย่างที่ทุกคนเขาเริ่มต้นกันนะคะ ก็อย่างที่หลวงตา พูดบ่อยๆว่าก็เริ่มต้นตั้งแต่ มีเราตั้งรู้ไปก่อนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจของเรา ก็รู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ก็อย่างที่ หลวงตาสรุป ว่าจริงเพราะว่าก่อนหน้านั้นหนูไม่เคยฟังของหลวงตาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เจอมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ในที่สุดพอเรารู้ไปเรื่อยๆข้างนอกมันเป็นอนัตตาหมดแต่มันมีตัวเราที่ชัดมากชัดกว่าเดิมเพราะว่ามันตั้งรู้อยู่ มันเห็นทุกอย่างได้ชัดแล้วก็ทำให้มันดับได้ เพราะฉะนั้นตัวเรามันเลย เหมือนใสขึ้นใสขึ้นแต่ว่ามันเป็นความใสที่มันมีอัตตาที่ เป็นอัตตาสีขาวอัตตาที่มันดูสูงส่งบริสุทธิ์ขึ้นกว่าเดิม พอทำไปสักพักหนึ่งเราก็จะเจอรู้สึกว่ามันถึงทางตันของเรา ครูบาอาจารย์ทุกท่านก็คงสอนท่านสอนดีแต่ว่ามันตัวเราเองที่ มันไม่สามารถหลุดออกมาได้มันมองไม่เห็น จน ก็ พอเกษียณได้ก็ไปภาวนาทำที่ภาวนาของตัวเองที่เลยค่ะ ก็ได้ไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางป่าเขาอะไรเงี้ยคนเดียว มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถละลายอัตตาที่มันชาร์จมากอยู่ข้างในเนี่ย ค่อยๆออกไปเพราะว่าเราต้องอยู่ตามลำพังกับ สิ่งแวดล้อมสิงสาราสัตว์มันทำให้เห็นค่าของทุกๆอย่างค่อยๆ เข้ามาเสมอกันจากที่มันเรา รู้สึกว่าเรามีตัวเราที่มันแปลกปลอมจาก ทุกสิ่งในจักรวาล แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่า มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึง สภาวะที่หลวงตาพูดว่ามันต้องเข้าถึงภาวะที่ไม่มีเราทำยังไงมันก็ทำไม่ได้ จนมาเจอครูบาอาจารย์ท่านก็พยายามจี้ว่าเห็นไหมที่มีเราที่พูดอยู่เนี่ยขาอยู่เนี่ย มันก็ไม่เห็นก็บอกท่านว่าไม่เห็นไม่เห็นมันก็คือไม่เห็น แต่ก็ไม่ได้พยายามที่จะไปค้นหานะคะ ก็จนที่ว่าแฟนเขาฟังของหลวงตาหนูก็ไม่รู้จักหลวงตาก็ถามว่าเนี่ยฟังของใครอยู่ แฟนก็บอกว่าของหลวงตาณรงค์ศักดิ์หนูก็บอกว่าหนูไม่รู้จัก แล้วจนมีอยู่คืนหนึ่ง แฟนเปิดไฟล์หนึ่งที่หลวงตาเล่าว่าตอนหลวงตา ตะเวนหาครูบาอาจารย์ตามป่าตามเขาตามหานิพพาน อย่างเป็นทุกข์มากแล้วก็บอกหลวงตาเล่าว่าหลวงตาได้ทิ้งทุกอย่างทิ้งขันธ์ห้าแล้วแต่ทำไมไม่นิพพาน แล้วหลวงตาบอกว่ามีหลวงปู่บอกหลวงตาว่า ก็ยังมีอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทิ้ง คือผู้ที่ตามหานิพพาน ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้ตั้งใจฟังคือสมัยแรกๆหนูแค่ได้ยินแต่ไม่ได้ฟังได้ยินกับได้ฟังมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะหลวงตา แต่วันนั้นกำลังจะหลับแล้วพอได้ยินประโยคเนี้ย มันเหมือนมีถูกอะไรกระแทก แล้วมันเหมือนคนใส่คอนแทคเลนส์ แล้วคอนแทคเลนส์มันหลุดมันแยกออกจากกัน คราวนี้หนูก็เลย เห็นแล้วเห็นตัวเองที่มีคนถามหนูว่ามีผู้รู้ท่านหนึ่งถามหนูว่าเห็นไหมเห็นตัวเองไหมแล้วที่หนูบอกว่าไม่เห็น ก็จากวันนั้นหนูก็ได้เห็นแล้วก็เลยฟังธรรมของหลวงตามาเรื่อยๆค่ะ
ถูกทางหมดแล้วเดินทางมาถูกทางหมดแล้วดีมากอนุโมทนาสาธุ ก็ เห็นรู้เห็นอย่างเงี้ยไปแหละ มันก็ชัดเจนหมดแล้วล่ะ นี่นะ มันมีบางอย่างทำให้เราขาดสนิท ขาดสนิท จากความปรุงแต่งภพชาติ ชรามรณะทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ไม่ได้ ในปัจจุบันนี้ เพราะ มีครอบครัวมีสามีมีลูก ที่การปฏิบัติมาก็ถูกทางหมดแล้วล่ะไม่มีอะไรผิดพลาด แต่เหตุที่มันยังไม่เข้าถึงธรรมชาติแท้ และเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแท้ที่ไม่ปรากฏอะไร เป็นเพราะว่ายังมีสายใยอยู่ที่ มีห่วงมีกังวล ถ้าสิ้นสายใยห่วงกังวล ครอบครัวก็ คงไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือแม้แต่ตัวจิตตัวใจไม่เหลืออะไรให้ยึดถือ นั่นแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ เข้าใจธรรมหมดแล้วทุกอย่างชัดเจนถึงใจหมด แต่ในใจมันเหมือนหักก้านบัวแล้วมันมีใยอยู่ มีใยอยู่ เคยไหมหักก้านบัวเนาะ มันมีใยอยู่หลายใย แต่ใยทั้งหลายมันหายไปหมดแล้วมันเหลือแต่ ใยลูกกับสามี แต่ใยเนี้ยมันไม่ได้หนาแน่น ไม่ได้ยึดให้เป็นทุกข์รังสีไม่ได้ออกมาดำ มันเป็นใยบัวบางๆ เมื่อใดที่มันพร้อม มันจะขาดของมันเอง เราจะเร่งให้มันขาดก็ไม่ได้เพราะมันไม่พร้อม เพราะความรู้ความเห็นก็เข้าใจมันชัดเจนหมดแล้ว มันเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรปรากฏ ไม่มีอะไรเลยที่ปรากฏ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินั้นอย่างเป็นอมตะชั่วนิรันดร์กาล แต่ตอนนี้ไม่พร้อมมันเหมือนรอเวลา เพื่อมันพร้อม มันก็ขาดของมันเอง มันก็ขาดของมันเองเพราะว่ามันเข้าใจหมดแล้วล่ะ แต่ใยมันไม่ขาดได้แล้วเพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลาหมายถึงว่าเรายังไม่พร้อมเราก็รู้ตัวเองมันไม่พร้อม
ใช่ค่ะหลวงตาเพราะว่าตั้งแต่วันที่ หนูบอกว่าเหมือน คอนแทคเลนส์มันหลุดออกจากตาวันนั้นคือวันที่เราเข้าใจว่าที่หลวงตาพูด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 ว่าถ้ารู้ถ้ารู้ถ้ารู้ มันคืออะไรมันเป็นยังไงแล้วไอ้ตัวเรามันเป็นยังไงเมื่อมันแยกออกจากกันจริงๆมันก็จะเห็นชัด แต่เห็นแล้วว่ามันแยกออกจากกันแต่มันยังไม่ขาดออกจากกัน
ใช่เพราะใยตรงนี้มันมีใยมันใยบัวบางๆ
ใช่ครับ แต่หนูก็รู้ว่ามันไม่ได้จะไปเร่งหรือไปตัดเรารู้ได้ว่า
ใช่ใช่มันเล็กก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้เพราะว่า มันต้องพร้อมของมันคือลูกต้องพร้อมซะก่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
เขาทำงานก่อนเขาทำงาน
อันยาวนานที่เรา เข้าสู่เส้นทางสายเนี้ย เราเข้าใจได้ว่าทุกอย่างมันไม่ได้เกิดจากการที่เราตั้งใจว่าหรือตั้งเวลา
ไม่ได้ตั้งไม่ได้เพราะว่ามันต้องเหตุปัจจัยพร้อมเอง
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เหตุปัจจัยนั้นเราตั้งไม่ได้ไม่อยู่ที่ขึ้นกับเราใกล้ๆว่าเราจะ
และ ตั้งไม่ได้
ขึ้นกับเราก็จริงอ่ะแต่จริงๆมันก็ไม่พร้อมที่จะขึ้นกับเรา คือลูก ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกเขาทำงานทำการมีฐานะครอบครัวหรือว่าเขามีครอบครัวด้วยมีครอบครัวเราก็พร้อมนะคือเขาก็เราก็ไม่ต้องห่วงเขาแล้วเขาต้องไปดูแลครอบครัวเขา หรือลูกเขาไม่มีครอบครัวเขาจะไปบวช ปฏิบัติธรรมมันก็จะหมดห่วงเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่ารอไปรอมาเอาลูกมีหลานสุดท้ายเราก็ไม่ห่วงหลานอีก ถ้าห่วงหลานแย่เลยเพราะหลานมันอายุน้อยเราก็จะต้องตายก่อน มันจะยังไงก็ต้องพร้อมก่อนที่ลูกจะมีหลาน เข้าใจไหม ถึงเวลาเนี่ย ก็พร้อมมันเองเนี่ยเข้าใจแล้วละ อย่ามีความไปอยู่ด้วยความประมาทแค่นั้นเอง ถึงเวลามันก็จะเร่งก็ไม่ได้ถึงเวลามันก็ ที่ท่านกล่าวว่า เมื่อถึงเวลาคือมันพร้อมเหตุปัจจัยมันพร้อมหมดแล้ว คือลูกเขาก็ โตพอแล้ว เขาไม่แต่งงานแต่เขาไม่คิดจะแต่งงานสมมตินะเขาก็ทำงานมั่นคงเขาหมดห่วงแล้ว หรือก็จะแต่งงานก็เขาก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัวเขาไปไม่เกี่ยวกับเราแล้ว แล้วก็ หรือก็จะบวชมันก็หมดปัญหาหมดห่วงที่ใจ เมื่อไหร่ที่ใจเราไอ้ใยตรงนี้มันขาดอ่ะ เพราะทั้งคู่มันโชคดีที่ว่าทั้งคู่ปฏิบัติด้วยกันนะ สามีก็ปฏิบัติภรรยาก็ปฏิบัติมันก็เลยไม่ทั้งคู่ด้วยกันอ่ะมันไม่ห่วงกันเพราะว่า มันมีแต่มุ่งสู่มรรคผลนิพพาน แต่เนี้ยทั้งคู่เนี่ยคือมันมีใยกลางใยคือลูก มันก็เลยไม่พร้อม ไม่พร้อมเนี่ยมันก็ต้องรอจนที่ว่าอันพร้อมพร้อมมันเองเราเรียกไม่ได้ แม่ เหมือนหลวงปู่เรียกหลวงตาเข้าไปสมัยหลวงตาเป็นผู้รักษา หลวงตาก็มีครอบครัวมีลูกฝาแฝดชายหญิง หลวงตาก็คงหลวงปู่คงเห็นว่าหลวงตาเป็นอย่างโยมเนี่ย แล้วหลวงปู่ท่านก็ว่าถ้าหลวงตาตัดขาดที่ใจแล้วก็บวชตอนที่ท่านยังไม่ ดับขันธ์นิพพานเนี่ย หลวงตาก็พอหลวงตาถ้าตัดใจก็ตอนนั้น ก็ขาดเลย ท่านก็เคี่ยวเข็ญหลวงตาว่า ให้บวชเดี๋ยวนี้ ท่านจะตายแล้ว ทำไมไม่บวชทันทีวะอะไรเงี้ยก็เร่งอยู่กันเนี่ยว่าเคี่ยวเข็ญ ผมไม่พอก้าวกับผมไม่พร้อมจริงๆลูกยังเรียนหนังสือไม่จบ ท่านก็อุ้ยจะเอาไงก็มาดีวะ พี่อยู่ได้เลย ผมไม่พร้อมจริงๆครับผมไม่พร้อมจริงๆอะไรเงี้ย แต่ทำมันพร้อม แต่เหตุปัจจัยมันไม่พร้อม คือถ้ามันบวชซะก็คือหมดไอ้ห่วงที่มีใยนี่มันก็ขาดมันเองเลย มันก็จะกลายเป็นผลไม้เนี่ย สุกทันทีเลย แต่ผลไม้ยังมันยังไม่พร้อมสุก เพราะว่า เนี่ย ครอบครัวอยู่ลูกเนี่ย ไม่บวชซะก็จบไปเลยผลไม้ก็สุกแล้วก็ ไม่อยากให้ลูกมันหล่นก็มันก็จะหล่นเอง เพราะเป็นผลไม้สุกคาต้น งอมแล้วผลไม้สุกคาต้นงอมแล้ว แม้แต่ไม่อยากให้ร่วงบังคับไว้พยายามไม่ให้ร่วง มันก็ร่วงมันเอง แต่ไอ้ความไม่พร้อมเนี่ย มันไม่เหตุปัจจัยล้างทำให้ อากาศไม่เปลี่ยนฤดูไปอะไรผลไม้ทำให้สุกช้าไปอีก แต่ก็เคี่ยวเข็ญหลวงตา หลวงตาก็บอกไม่รู้จะทำไง หลวงปู่ทาจะรู้สมุแม่ครูอาจารย์หลวงตา อายุสัก98แล้วมั้ง ท่านก็เห็นว่าสังขารน่าจะร้อยแล้ว มันจะไม่ทันการ ท่านเคี่ยวเข็ญยังไงหลวงตาก็ ไม่พร้อมจริงๆหลวงปู่ พ่อแม่ครูอาจารย์ไม่พร้อม ท่านก็ หมดหนทาง สุดท้ายท่านก็บอกว่าท่านจะละสังขาร หลวงตาเคยขอท่านมา2 ครั้งต่ออายุท่านก็ให้ต่อให้ ครั้งละ2 ปี ครั้งสุดท้ายไปขอท่านอีก ท่านบอกว่า สังขารท่านเหมือนในเกวียนผุหมดแล้ว มันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วอะไรมันเคลื่อนที่อะไรมันก็หลุดหมดแล้วร่วงหมดแล้ว มันหักหมดแล้วมันผุหมดแล้ว เคลื่อนที่ลูกล้อเกวียนล้ออะไรก็ผุพังหมดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วถึงจะต่อให้แต่ไปไม่ได้แล้ว98แล้วจะให้หลวงปู่ไปไหนอะ หลวงตาเลยก้มกราบเท้าท่านเป็นครั้งสุดท้าย รู้แล้วว่าท่านจะมรณภาพ แล้วก็หลวงตาก็ไม่พร้อม ในขณะที่ท่านมรณภาพไม่พร้อมที่จะบวช ท่านก็เลยเรียกหลวงตาเข้าไปคุยตาลำพัง ท่านพิจารณาแล้วว่าถึงยังไงหลวงตาเนี่ย มันเป็นผลไม้แก่คาต้น แต่มันยังไม่พร้อมที่จะสุก ถึงเวลาก็จะสุกของมันเอง ท่านไม่ห่วงนะ แล้วก็หลวงปู่อ่อนสาสุกาโลที่อุดร ก็พูดกับหลวงตาว่าอย่ารอให้ลูกมีหลาน มาบวชซะ ท่านตอบไม่ตรงคำถามหลวงตาหลวงตาไปกราบ ถามท่านว่า เกล้ากระผม จะได้มีโอกาสย้ายกลับมาเป็นผู้รักษาหัวหน้าศาลที่อุดรธานีเจ้าอุดรธานีหรือเปล่า ท่านไม่ตอบคำถามบอกว่า อย่ารอให้ลูกมีหลานมาบวชซะ พอหลวงตาบวชได้ไม่กี่วันเองมั้ง ลูกมีหลานเลย เราก็เหมือนกัน เมื่อก่อนหลวงตาไม่เข้าใจ ตอนหลวงปู่พูดว่า หลวงตาเหมือนผลไม้แก่คาต้นเหมือนธรรมอะ ธรรมที่รู้ที่เห็นที่เข้าใจอะ ที่ถึงใจอะมันเหมือนผลไม้แก่คาต้นแต่มันไม่พร้อมจะสุก หลวงตาก็ไม่เข้าใจสมัยนั้นนะความที่ว่าไม่พร้อมจะสุกก็คือครอบครัว ลูกเนี่ย ยังเรียนไม่จบ ลูกชายหลวงตาก็บวช มาอยู่ด้วยกันเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ด้วยกัน บวชวัดป่าเหมือนกัน ลูกสาวก็แต่งงานมีครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศ เขาก็ไม่ค่อยได้กลับมา เพราะว่าตอนนี้โควิดด้วยยังไม่ค่อยโอกาสไม่ได้กลับมา ก็หมดห่วงไปเขาก็สบายครอบครัวก็ดี หลวงตาก็ ถูกบังคับเลยด้วยบางอย่าง คือปวดหัวอยู่ๆก็ปวดหัวมันหัวระเบิด ปวดจนหัวระเบิดเลย อัดยาแก้ปวดหัวไปหลายเม็ดติดๆกันอ่ะไม่หาย หายใจไม่ออก เหมือนแผ่นฟ้าเป็นแผ่นเหล็กเลื่อนมาทับ ขาสองข้าง ตอนจะไปกราบตอนจะโรงพยาบาลจะไปกราบ หุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ทา พ่อแม่ครูอาจารย์ กลับเดินไม่ได้ ขาสองข้างเหมือนกับไม่มีขา ต้องประคองพยุงข้ามไปตรง ลำธารที่จะข้ามไปกุฏิหลวงปู่ เหมือนกับแผ่นฟ้าถล่มมาทับปวดหัว หมดแรง แล้วก็ขาสองข้างก็เดินไม่ได้ต้องประคองใส่ปีกสองข้างประคองพยุงไป เพื่อจะไปกราบหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ พ่อแม่ครูอาจารย์ สุดท้ายก็ ไปไม่ไหวจริงๆก็เลยว่า ถ้า เอาเก้ากับผมถึงตายแบบเนี้ย เก้ากับผมบวชก็ได้ หายหมดเลยที่เป็นหายทุกอย่างเลยหายทันที ทุกอย่างมันอยู่ที่เหตุปัจจัย พร้อมแล้วก็เป็นไปเอง ผลไม้อย่างโยมเนี่ย ดูแล้วทำก็ชัดเจน ไม่มีอะไรต้องสอน รอแต่ ผลไม้สุกเต็มที่เหตุปัจจัยพร้อม โยมคงไม่ประมาทในธรรมอีกแล้วล่ะไม่ต้องเตือน เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เหตุปัจจัยพร้อมมันก็เป็นไปของมันเอง อย่ารอให้ลูกมีหลาน ต้องขอเอาคำของพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่อ่อนสาสุกาโลมา เตือนท่าน อย่ารอให้ลูกมีหลาน
สาธุเจ้าค่ะ
ดีแล้วสาธุ
เพราะว่า จริงๆ หนูมาจาก background ที่ไม่ได้เป็นศาสนาพุทธคือไม่มีศาสนาเพราะฉะนั้นการที่หนูเข้ามาเรียนรู้ศาสนาเนี่ยก็คือด้วยความจะว่าบังเอิญหรือวาสนา อย่างที่หลวงตาชอบบอกชอบพูดว่าเป็นวาสนาก็คงจะจริงหลังจากนั้น การเรียนรู้ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นเหมือนมันบังเอิญมาก แต่ว่า มันเป็นการเรียนรู้ที่มหัศจรรย์มาก มันเลยทำให้ เราเข้าใจความหมายของชีวิตจริงๆอยู่แล้วถามว่าประมาทในธรรม คงไม่ มันแค่ถึงจุดที่หลวงตาสอนตอนสุดท้ายที่ บอกว่าสามารถแยกธาตุรู้กับจิต อวิชชาออกจากกันได้แล้ว มันก็ไม่มีอะไรที่บังความรู้สึกหรือความเข้าใจของเราได้อีก ทุกอย่างที่หลวงตาพูดอะใช่ค่ะเราเห็นถึงเยื่อบางๆที่มันค่อยๆบางลงบางลงบางลง โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ไปฝืนมัน เพราะว่า จริงๆหนูมีภาระทุกอย่างอย่างที่คนโลก มีบริษัทมีลูกมีสามีมีพ่อแม่ คือตอนหนูเริ่มปฏิบัติธรรมอาจารย์ก็บอกว่าหนูเป็นพวกครบเครื่อง ครบเครื่องคือพันธนาการครบเครื่อง แต่เราก็ความที่เราไม่ได้มาจาก ความศรัทธาที่อยากได้นิพพานเราจึงเข้าใจว่านี่คือการเรียนรู้ชนิดหนึ่ง มันก็เลยไปตามธรรมชาติของมันแต่ว่าพอเรียนรู้เข้าไปมากๆมากๆมันคือการเรียนรู้จริงๆมันเหมือนเรียนหนังสือ แล้วเวลาเราพบทางตันเราก็จะรู้ได้ว่านี่มันเราตันแล้ว แต่การเรียนรู้ทางธรรมมันเป็นเรื่องของวาสนาจริงๆเพราะเราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราจบป.6 เราก็ไปสอบเข้าม.1 ที่ไหนก็ได้ มันเหมือนโชคชะตาที่ทำให้เราได้เจอ แต่ละไฟล์เสียงแต่ละคำพูดแต่ละจุด มันเหมือน เหมือนจิ๊กซอว์หรือเหมือน กุญแจที่ครูบาอาจารย์ได้ทิ้งไว้ให้แล้วเราพบมันแล้วเรา เวลาที่ เราเข้าใจอะไรสักอย่างอ่ะมันยิ่งใหญ่มากมันยิ่งใหญ่ที่ ชนิดว่าน้ำตาหรือว่าความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ที่มันพลั่งพลูออกมา มัน แค่เห็นคำว่า สมมติเห็น หนูไม่รู้จักขันธ์ห้ามเราก็ไม่สามารถจะเข้าใจด้วยภาษา ที่จะอธิบายว่ามันแปลว่าอะไร จากคนที่ไม่มีพื้นฐานพุทธ วันที่หนูค่อยๆรู้จากขันธ์ห้าทีละตัวมันยิ่งใหญ่มากวันที่เราเห็นสัญญานี่คือ ขับรถอยู่คือน้ำตา แตกมากจนแบบอ๋อนี่คือการรู้ที่มัน ไม่ใช่รู้ด้วยสมอง แต่เวลารู้แบบนั้นเนี่ย มันคือจิตวิญญาณที่มันผุดขึ้นมาเหมือนถูกอะไรครอบแล้วมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา หนูถึงว่า มันสามารถเข้าใจได้จริงๆถึงวิถีที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้แล้วก็ มันอัศจรรย์ขนาดไหนเวลารู้มันรู้ความรู้สึกนั้นเป็นอย่างไรคะหลวงตา ก็ครั้งสุดท้ายที่เกิดความรู้สึกอัศจรรย์นี้ก็คือ คำพูดประโยคที่หลวงตาที่หนูได้ยิน แล้วทำให้ ระหว่างธาตุรู้กับ จิต อวิชชาจิตที่รู้สึกเป็นเราตลอดเวลา มันออกแยกออกจากกัน อันนั้นเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เขาเรียกว่าไม่รู้จะอธิบายว่าถึงความรู้สึกว่ามันอัศจรรย์ขนาดไหนที่ ถ้ามันแยกออกมาได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างมัน ไม่มีอะไรที่เราไม่เข้าใจอีกต่อไป แล้ววันนี้โอกาสได้มาถึงนี่ก็เลยก็อยากจะมาขอบพระคุณหลวงตา
คำพูดอันนั้นอะไรนะคำพูดหลวงตาที่ พอว่าคำพูดนั้นเราทำให้แยกจิตอวิชชากับธาตุรู้ที่ธาตุรู้ธรรมชาติออกจากกันได้
ก็ วันนั้นกำลัง จะหลับใช่ไหมคะแล้วก็แฟนก็เปิดไฟเสียงหลวงตา ก็คำพูดหลวงตาที่บอกว่าหลวงตาตามหานิพพานแล้วเป็นทุกข์มากทุกข์อย่างแสนสาหัส แล้วก็ไปหาหลวงปู่แต่หนูจำไม่ได้ว่าหลวงปู่อะไรแล้วหลวงตาบอกว่าทำไมหลวงตาทิ้งทุกอย่างทิ้งขันธ์ห้าได้หมดแล้วแต่ทำไมยังไม่ถึงนิพพาน แล้วหลวงปู่บอกว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่หลวงตายังไม่ได้ทิ้งหลวงตายังไม่ได้ทิ้งผู้ ค้นหานิพพาน
สาธุ ดีแล้วดีแล้วอนุโมทนาสาธุ เป็นตัวอย่างของพวกท่านทั้งหลาย โยมไม่เคยเห็นหลวงตาเลย มาเป็นครั้งแรก จากการฟังธรรมใน YouTube ปฏิบัติ จนสามารถแยกจิตอวิชชาจาก ธาตุรู้แท้ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ได้ สุดยอด โยมมีทั้งครอบครัวมีทั้งลูก มีทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานมีบริวาร ยังปฏิบัติธรรมได้ถึงขั้นนี้ พวกเราควร สำเนียกไว้เป็นตัวอย่าง ดีมากดีมาก สาธุ